โอ้ยเอามีหยังบ่จันห้อยตรงแต่งอันนี้น้ำมันนี่
เอาสบายดีพ่อพี่น้อง
เออจะมาขายบ่เอามาขายบ่
เออ มาขายกันแหล้ว
<laughs>
มี ปลาเผาพี่น้องเลย
ยังอันนี้
ปลาเผาแล้วก็ตำหุ่ง
ตำบักหุ่ง
โดยนี่ก็เป็นชุดเป็นชุดของปลาเพิ่น
มีหยังอันนี้ บ่ จะขายได้ไรขายได้ไรนี่
โอ้ชุดละห้าสิบพันเด้
ชุดละห้าสิบพัน
โดย
โอ้ยเอาเอาใช่มาบ่เตียงหิวข้าวอยู่เอามากินนี่
ข้าวเหนียว
อืมถ้าเท่าไรข้าวเหนียวนี่
ข้าวเหนียวนี่ สิบพันกีบ
สิบพัน
โดย
โอ้อันนี้ได้ส้มตำได้ใช่
ส้มตำนี่สิบห้าพันกีบ
สิบห้าพันเอาบ่เตียงเมาบ่เลยนี่
โดย เอาซะ
หิวข้าวโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเบิดนี่เท่าไรเบิดนี่
มามามา เบิดนี้นะบ่เอาลายเราเอาแสนหนึ่งพอ
แสนหนึ่งโอเคโอเคเนาะกินน้ำกันบ่
เดี๋ยวกินน้ำกันเด้อ
เอาเอาโอเคจะรุดเด้อรุดเด้อกินน้ำกันนะ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงกะ
ไปจ้ะ
มาแวะกินข้าวอะไรพี่น้องเอ้ยอยู่ กระท่อมน้อยหิมทางนี่เนาะหิวข้าวพี่น้อง <laughs> ระหว่างขึ้นเมืองพีนพี่น้องเอ้ยบ่บ่จัน ปลาเผาบ่มื้อนี้นะ
ปลาเผาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเลยมา
บ่ คักเกิน เนาะ
เป็นชุดอ่า
อืม กินปลาผกปลาเผาเด้อมื้อนี้ครั้งแรก
ผักพี่น้องเอ้ย
เดินทางปอโต กินผักคืออิ่มเลย
ครบเนาะ
<laughs> เบิดสวนหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข้าวเหนียวกับฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
อื
เอาสิออกแต่หวดเลยนี่เนาะ
ม
ส้มตำ
ตำยังบ่จัน
ตำมะคุ้งให้พี่น้องเอ้ย
มีหยังอะน่ะทงหยังอะน่ะจัน
อันนี้ มาจันซื้อมาเพิ่มอีก
อืมเจ้าคือกินลายแท้
ย่านเจ้าบ่อิ่ม
<laughs> หิวข้าวบ่ได้เดี๋ยวนี้
หิวข้าวเนาะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยฉันกินข้าวเช้านี่ก็สบายมุงเลย
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย แม่น นี่อันนี้ก็ส้มตำ
อืมเอาแกะแกะมันน้ำลายเฮยเลยนะบ่จันเด้บ่ไหวเลย
ไปซะเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายได้ข่อยหิวแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ซื้อแนวมากินคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้ก็ จัดพิเศษแน่พี่น้องเอ้ยบ่จันเพิ่นเลี้ยงเนาะ
โอ้โดย
นี่เพิ่น
มามามาพี่น้องเอ้ย
อืมเพิ่น
ปลาตัวใหญ่ๆเลยนี่
แม่น
อืม
บ่เตียงออกน้ำมันว่าซั่นบ่จันออกกับข้าวเนาะ
โดย
อืมออกกันพี่น้องเอ้ย
โดย
มากันสองคนมื้อนี้เนาะ
สองคนคือเก่า
อืมโดยโดย อ่ะพี่น้องเอ้ยมาลุยน้ำกันมื้อนี้เว้าลายใหญ่กันห้างแล้วพี่น้องเอ้ยหิวเลยเนาะ
เดี๋ยว ว่าจันขออนุญาตจัด
อืม
หน้าจัดตาก่อนนิดนึงเนาะ
อืม
กะ โอเคพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
อืม
อ๋อปลาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ผู้ปลาเผาอย่างดีเลย
โอ้ย มีหยังบ่จันกระท่อมยังคือ
เนาะ
เหียนบ่ได้หลังคากะ
กระท่อมมุ้งปาง
โอ้
เขาอยู่ใส่ว่าเตียงตอนนี้
คิดว่าเลยลงเห็นหน่อยนึงเนาะ
โอ
บ่น้อย้ไกลเติบพี่น้อยใกล้สิฮอดพะลานนี่แหละ
พี่น้องเอ้ย อืม
อืม
จากบ้านยังเนาะ
จักบ้านหยัง
มาอาศัยห้านน้อยเพิ่นกินข้าวพี่น้อง
เพราะหมองเพิ่นขายเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าหมองเพิ่นขายเห็ดขายฮอน
แต่ว่าหลังคาแล้วนี่ก็ไปบ่เลยพี่น้องเอ้ย
อ่า ไปบ่แล้ว
<laughs>
เรียบร้อยบ่แล้วเนาะ อืม ป้าบ่จันโตเท่าไหร่นี่เนาะ
โตละสี่สิบห้าพันกีบ
บู๊ย
สี่สี่หมื่นห้าห้าพันกีบ
บักใหญ่ ตัวละร้อยบาท
<laughs> แม่นแม่นพี่น้องตัวตัวละร้อยตัวละร้อยเนาะเป็นชุดนะนี่รวมรวมเลย
ตัวละร้อยบาทนี่เนาะพี่น้องเนาะ ชุดนี่ผักนี่ก็ล่อไปห้าสิบบาทเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
อื
พักก็เป็นส่วนเลยพี่น้องให้
ม โอ้ตัวใหญ่ดิตอนเจ้าชื่อมาฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อนอยู่พี่น้องเลย
อืมเย็นไปเลย
ครับ เพื่อ เอาขี่รถมาพี่อีกเนาะ
เพื่อที่ได้แวะอีกเนาะ
มี
อืม
อ่าข้าวปุ้นน้ำ
คนจีน มามาพี่น้องไหม
ขนมจีน ไป
บ่ว่าอะไรกันห้างได้พี่น้องเอ้ยเผากินเผาไปเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> พอกินเข้าไปหิว
หิวแน่ <laughs> เผากินเผาอิ่มพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้คลิปได้เคิบอยู่มื้อนี้เนาะบ่ายโมงแหละ
โดยแม่นเลยพี่น้องเลย
อืม
มา
เอาพี่น้องเอา
คำแรก
มากระเชก
หมากกระถินบ่
มากระชิน
แม่นบ่หมากกระถิน แม่นหมากกันเอียงเพิ่นเอิ้น
แม่ หึ
ภาคใต้เอิ้นสตอบ่แม่น <laughs> บ่แม่นบ่
บ่แม่น อืม
มา
อืม ผักกับเบิดชวนหนึง
อือฮึ
มาเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหน่อยแต่กินหลายเด้อพี่น้องในรอบนี้เนาะ
<laughs> มาหน่อยกินหลาย
เว้าหน่อยๆกินหลายพี่น้องนะครับ
ผักก็ครบไปเลยเนาะ
อืม
สารพัดสารพัดเลย
อืม แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องนะ มันยังหิวข้าวเนี่ยก็บ่จัก มาพี่น้องเนาะกินข้าวเที่ยงนำกันข้าวเช้าบ่เที่ยงกับอาจารย์
หิวแล้วมัน ข้าวเช้านะ นี่มันเที่ยงเลยเนาะ
แต่ว่าข้าวเที่ยงพี่น้องนั่นแหละ
อืม ส้มตำกับ ตำบักหุ่งกับบ่เอาเผ็ดพี่น้องเลยเนาะ
อืม
กินเผ็ดบ่ได้
แซ่บไว้พี่น้อง
แบบใส่ ถุงยางเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีถ้วยมีบ่วงเด้อ
อืม หมูยังบ่จันหมูย่างบ่
นี่เพิ่นคอหมูย่างเพิ่นว่า
อืม
มันเป็นหูเนาะ หูหมูย่าง
อืม คักเนาะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ หิว
มาพี่น้องเอ้ย เสียงรถถกรถไถอีแต๊กๆเซลอยู่เนาะ ช่วงยามไร่ยามนาเนี่ยพี่น้อง พักมาเตียงมั้ง
ผักยังนี่
ผักชี ผักหอมบ้านเฮา
อืม
หอมป้อม อืมคัก กินกับน้ำตกหมูอืม
อ๋อคำใหญ่แท้บ่เตียง เจ้ากินคำใหญ่แท้
อ่ะ ข้อยก็เบ้าเลยเด้ ว่าหน่อยๆกินได้หลาย
อืมอากาศเย็นคักดีเนาะ
ข้าวแน่พี่น้อง ข้าวกินกับข้าวไปเนาะ กินพวกกินแล่นพี่น้องเลยเนาะ บางทีก็กินข้ารถด้วย
นี่ยันเจียวหกใส่รถเจ้าซื้อ
ประเดกกันแล้วส้มตำเนาะ
โดย <laughs>
อืมมาพี่น้องเลย เราจะได้ชดกันนิดมาแห้งแถวนี้เนาะ อืม กินอาหารคักเลยพี่น้องเลยส้มตำปลาเผาเนาะ เบิดเท่านี้เนาะอาจารย์
คักแล้วมื้อนี้พี่น้อง
กินอาหารแซ่บแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะ
จุดหมายปลายทางเฮาไปใช้มื้อนี้บ่เตียง
เมืองพีชคือเก่าแล้ว
เมืองพีนบ่
เชสม่วง
อืมยังอีกไกลเด้เนาะ
เกือบร้อยไปแล้ว
ยังบ่เฮิงแท้เนาะ
มันบ่เพิ่ง
<laughs>
ไปกลับนี่สี่ชั่วโมงปลายพี่น้องขับรถเนาะ คือบ่ได้หยังเลยสี่ชั่วโมงปลาย
นั่งรถอย่างเดียว
มันก็จังเดียว เติมน้ำมันรถกับมันล้านหนึ่ง
อืม แพงเนาะแพงอี
อืมแพงอยู่
น้ำมันพี่น้อง
เติมเต็มทางเดี๋ยวนี้ประมาณล้านห้าล้านหกอาจารย์
อืม จากจากปกติเท่าไหร่
ปกติอ่ะห้าแสนก็เต็มแล้วถังหนึ่ง
อ๋อ <laughs> เกินครึ่งเนาะมันขึ้นเนาะ
<laughs> เกินเลยครึ่ง
อืม ปัญหาน้ำมันขึ้นนี่ ยังพอไหวอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
แต่มันมันบ่พอ <laughs> เข้าบางเทื่อก็บ่มีเนาะ
อืมมีให้เติม
บ่มีคนให้เติมน้ำมันขาด อืม
มีให้เติมเพิ่นก็เติมจำกัดพี่น้องเนาะ
แม่นเพิ่นเติมให้บ่หลาย
อืม
เพราะว่าแบ่งแบ่งกันเนาะ
แบ่งกันอืม บางคนก็ต้องได้ขับรถอีแต๊กๆมันตะทงหน้าผมมาเติมเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ใช้กระตุกเด้บ่ใจ
อืม อ๋อ
ถ้าเอารถมาได้เติมได้
เอออันนี้บ่จันอยากถามอยู่มันเป็นหยังเพิ่นเพิ่นยังบ่ให้ใช้กระตุก
เพิ่นกันไว้ย่านคนไปกักตุนน้ำมันเด้
อ๋อยันแบบเฮาไปกักตุนไว้
ไปกักแล้วเอาน้ำมันไปขายต่อหั่นนะ
โอ้แบบนั้นแบบนั้นเนาะ
อืมแม่นแม่น
โอ้ว่าจันสงสัยอยู่ ไปหิ้วกระตุกมานี่เพิ่นเพิ่นขายให้บ่ได้หลาย
อืมแม่น
ผู้ละลิตรสองลิตรนี่แม่นเพิ่นยาโลดนะเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้แบบนั้นเนาะบ่เตียงเนาะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีตามถนนหนทางพี่น้อง
แม่น
มาขายให้จะขวดนี่เนาะ เต็มมีสามพัน
ขวด สามพัน
น้ำมันน้ำมันแอดชังรถจักร
อืม
สามพันนะอาจารย์ให้เต็ม
ต้องเอาไปเอ่อให้ไปกินราคาเนาะบ่แล้วกันเนาะ
แม่น
กินกำไร อืม มันก็เลยออกกฎบัดนี้เนาะ
แม่นว่าง่ายๆคือบางบางบ้านกับบ่มีกับบ่มีดีเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นสามพันก็จะเป็นต้องซื้อเนาะสามสิบก็ต้องซื้อแล้วมันมันมัน
แม่น จำเป็นต้องซื้อ
มันอันน่ะเฮาไปบ่ได้เด้ครับบ่มีเด้
อืม บางหมู่บ้านครับ มีเงินแต่บ่มี บ่มีน้ำมันก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
มีประโยชน์คือเก่าเนาะ โอ้แซ่บบ่จัน
แซ่บเนาะ ส้มตำก็แซ่บมื้อนี้
อืมแซ่บ บ่เผ็ดปานใดเนาะ
กินง่ายมื้อนี้พี่น้อง
อืม
บ่คือสุดก่อนเนาะ สุดก่อนเฮากินอยู่ริม
อืม
ริมเขื่อนน่ะพี่น้องเอ้ย อ้าวต้องมื้อน่ะ
กินแล้วแซ่บใส่เลยพี่น้องมื้อน่ะเนาะเผ็ดแฮง
ฮ้อน อืมฮ้อนท้องบ่บาบ <laughs> ลืมสั่งเพิ่น
อืมอยากกินอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ามัน
โอ้
ขนมจีนนี่อย่ามันย่อยยำย่างยำย่าง
เจ้าคือเฮ็ดคักแท้
อืม
<laughs>
หมดใจ น้ำจิ้มนี่แซ่บ อืม
นี่น้ำน้ำจิ้มหยังเพิ่นเอิ้น
หืม
น้ำจิ้มอันเฉพาะปลานี่บ่
จิ้ม แม่แม่
โอ้
เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้อาจารย์ เอามาฝากเมีย
เด้อ
ลมเย็นสบายพี่น้องนี่เนาะ ลมห้วยห้วยพี่น้องเลย ขึ้นเหนือยามใดกินข้าวมื้อละเทื่อ
มื้อนี้ก็สงสัยสิเทื่อเดียวอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็
กินแล้วอิ่มเฮาบ่แลงพุ่น
ยันแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
เพราะเข้าไปในหมู่บ้านนั้นบ่มีร้านขายข้าวขายน้ำเนาะ
บ่มีเลยบ่มีเจ้า
บางเทื่อเฮาก็กินขนมพี่น้องเอ้ย
โดย
กินขนมซื้อติดรถนั่นแหละซื้อไปแจกเด็กน้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยกินน้ำเฮาหิวกะ อืมเข้าใจ บ่เผ็ดแล้ว
บ่เฮ็ดนี่ครับ
อืมตำ เท่าไรคอหมูย่างเจ้า
คอหมูย่างนี่ สิบพันกีบ
ไทย
สิบพันกีบ เงินไทยเท่าไหร่บาท
ได้พอจะได้แต่เช้าบาทเด้อเดี๋ยวนี้
ชาวบาทได้เลยเนาะ
เช้าปลายบาทนี่แหล้วนี่
โดย
อืม เงินก็แพงแฮงพี่น้องเอ้ย เงินถูกแฮงหั่นนะ
นั่นคือ
เงินลาวเฮานี่ถูกเนาะ หลังจาก มาม่าหรือว่ามีพี่น้องเอ้ยแก๊สจะสามสิบปลายพันแต่ก่อนเนาะ
แม่น เดี๋ยวนี้ห้าสิบปลาย
เดี๋ยวนี้ อืม
เจ็ดสิบบ่เท่าไหร่
แปดสิบพัน
อ๋อ
เกือบแสนแล้วมีแก๊สหนึ่ง
ขึ้นแบบครึ่งทบครึ่งเลยเนาะ
เลยเครื่องอีก
เลยครึ่ง อืมโดย หนักหน่วงทวงในอยู่แบบนี้
แต่ก่อนนะไข่ละเพลงหนึ่งกะ ถ้าปลายพัน
สบายเศร้าเศร้าเศร้าห้าเศร้าหกเนาะเมื่อก่อนเศร้าแปด
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ สี่สิบหก
สี่หก ขึ้น
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
<laughs> ครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องอะ
ว้าว
แพงทุกอย่างบ่แพงกับน้ำมันเนาะ
บ่แพงแต่น้ำมันก็บ่ขึ้นในเงินเดือนเนาะ
แม่น ตายพี่น้องอะ ชาวไร่ชาวนา ไปซื้อน้ำมันแพง ซื้อปุ๋ยแพง ขายข้าวบ่ถูก
แม่น
ข้าวก็เริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้เนาะขายแน่แล้ว
แม่น ใครขึ้นใครใครขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืมขายขึ้นนิดนึง
ซื้อปลาแดกแป้งนัวบัดแพง
แพง
สิกินปลาแดกแป้งนัวเกลือ ขึ้นทุกอย่าง
ก็ตะเกิดพี่น้องเอ้ยแล้วก็ก็แต่บ่เตียงซื้อรถมานี่ยังบ่เคยเติมน้ำมันเป็นล้านได้เทื่อ เนาะ แต่นี่เฮาจำเป็นต้องเติมเพราะว่าถ้าบ่ฮอดล้านมันก็บ่ฮอดอีหลีจุดหมายปลายทางพี่น้องเอ้ยแต่จะไปเติม
แม่น
สองสาม แสนขีบอ่า สองสาม แสนกีบคือแต่ก่อนฮะไปบ่ฮอดไส
บ่ฮอดแท้
เบิดแล้วป่านนี้มาแต่บ้านเนาะฮอดพี่เบิดแล้วว่าจัน
โดย แต่นี่ก็จุดหมายเพื่อสิไปฮอดนี่ประมาณ
เลยครึ่งเกือบร้อยลักพู้น
ร้อย ร้อยร้อยบ่อืม ไกลอยู่เด้พี่น้อง
ร้อยกิโลเด้อพี่น้องเด้อร้อยลักกันเนาะพี่น้องพี่น้อง
เดี๋ยวกลับมาอีกมัน
กลับมาอีก
มันก็ตีไปซะสองร้อยพุ่นแหละเนาะ
แม่น
<laughs> ทั้งไปทั้งกลับพี่น้องเอ้ย โอ้โห
ยังบ่จ้ะ
โอ้ขนมจีนตกปอง
เป็นหยังอ่ะ
อย่าดอกเนาะเอากินเติมตำก่อน ว่าสิกินขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นก็อายพี่น้องเลยยันเป็นย้อยมันยัง <laughs> คนขี้อายเนี่ยนิดนึง
เฮาบ่แม่นสายจวดบ่ได้เนาะ
โอ้ย
สายกินนี่ห่วยเว้าแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ที่จริงมันก็บ่แม่นแนวน่าอายดอกแนวกินเนาะกินข้าวกินน้ำอืมแต่ว่ามันจะเฮ็ดได้บ่
บ่ได้ข่อย
คำใหญ่ๆ
บ่ได้แล้วลำใหญ่ซ้ำเจ้ายังข่อยยังบ่เฮ็ดบ่ได้
อ่าแสดงว่าข้อยก็
<laughs>
บ่ข้อยก็บ่อายอายอันกว่าเจ้าอีกอืมบ่อายข้อย
เจ้าบ่อายแล้วเจ้าเนี่ยบ่อายแล้ว <laughs>
ทั้งมื้อสิไปกินแข่งกับอ้ายบัวไลก็
บ่โอ้ยสู้เราบ่ได้ดอกไอ้บ่ได้
คำใหญ่บ่
เราเฮ็ดเรากินคักเด้
หือ
เรากินคำใหญ่
หือ
แล้วแล้วเรากินโหดอีกบักพริกเรากัดเป็นขี้หมากเข้าบาดเดียวเลย
กินเผ็ดบ่
แม่น
ข้อยยอมเผ็ด
<laughs>
เฮ็ดสายกินบ่ได้ดอกเฮากินอิ่มนี่อยากยาโลด
<laughs> โอ้โหเว้าก็ไม่เห็นได้พี่น้องเนาะ
เพิ่นละค่อยกินเนาะค่อยกินกินแล้วก็เว้าไปนำพี่น้องเฮาบัดมีแต่จะกินเผากินเผาพบพ่อเล่นนะพี่น้องเอ้ยอ่าไปนำกันนี่บ่เตียงนี่สิเป็นคนกินไวพี่น้องกินข้าวข้าวกินแล้วก็ข้าวไปนะแต่ว่าบ่จันนี่สิเป็นสายซึ่งหน่อยนึงพี่น้องเนาะ
โดย โดย
สายแบบอืมสายแบบเนิบๆก็บ่เตียงนะแบบค่อยกินค่อยเป็นค่อยไปเนาะอืมแต่ว่าบ่เตียงแบบสายจวดพี่น้องเอ้ยแบบข้าวยัดข้าวไปเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แบบลื่นเลยบ่
แบบลื่นเลยมันก็บ้วนๆนะลื่นเลย
<laughs> บ่โอ้ย
ถามว่าดีบ่บ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมันสิเฮ็ดให้เราย่อยยาก
เดี๋ยวยากอะมันแพ้ลำไส้เราเนาะ
เราเราย่ำบ่ได้ เป็นโรคกรดไหลย้อนพร้อม
อืม
อืม
มันกินแบบเราเคี้ยวบ่แดกเลย
แต่ว่ามันก็เคยเด้เนาะเคยชินแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ข้าวกินนี่ก็มีแต่ข้าวมีเนาะแล้วบ่เตียงฮะ
ว้ายบ่จันก็คะแนนมีของแซ่บไปซี่ก็บ่จันก็ไวคือกันแหละ
แม่น
ย้านบ่แพ้เจ้า
แสดงว่าบ่แซ่บบ่มื้อนี้
แซ่บอยู่
<laughs> เรื่องก้างติดคอบ่
อืมว่าเจ้าเรียนมาคือกินคือกินหมากทุเรียนมื้อนั้นเจ้าบ่ทันข้อยดอก
แม่นแล้วจะกินหลายก็ค่อยได้กินหมักทุเรียนมื้อน่ะ
แม่น ว้ายข้อยเฮ็ด
อืมพี่น้องแม่นดีๆเนาะ
<laughs>
กินหมักทุเรียนบ่ได้เพ่เราได้พี่น้อง
แนวของมักเด้ <laughs>
ในบ่ได้ นั่นเถิงบ่ได้มีโครงการที่ชื่ออีก มีเงินมีคำบ่
จัง จังว่าแหละพี่น้องเอ้ย คิดว่าอยาก
ยากอีกอยู่บ่
อยากอยู่
อืม
แต่ว่ามื้อคิดว่าสิหาแนวอยู่แนวกินให้หมู่กินมื้อวันเกิดนี่ก็จักสิเอาหยัง
เอ้ามื้อใดวันเกิดเจ้า
วันที่สิบสิมานี่แหละ
มันชิปสิเป็นที่ชิปที่ฮอดนี่
แม่ <laughs> โดย
อีกช่องชามมือนี่ เอา
จักสิเอาหยังสู่หมู่กินจักว่าไก่ตาตูมตัวหนึงบ่จัก
บ่มีบ่เป็ดนงเป็ดน้อยแถวเฮือน
<laughs> บ่มีแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้เลี้ยงเป็ดเนาะ
มีข่อยก็บ่ให้เจ้าขาดอก
โดย แม่น บ่บ่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้องในเฮือนบ่จันก็มีแต่เฮือนเนาะ อืมมันบ่มีเลินแบบที่แบบจำกัดหน่อยนึงเนาะ
อืม
ก็ยังบ่เคย
จัดงานมันเกิดบ่
ยังบ่เคยจัดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เกิดมาก็มีปีนี้แหละว่าสิลอง ชวนทีมงานเฮาเนี่ยเนาะชวนหมู่พรรคพวกเฮานี่มานั่งซุมแซวเล็กๆน้อยๆนี่แหละ แต่ก็คิดอยู่ช่วยว่าจันนี่เด้อ จักสิเอาหยังสู่หมู่กินพี่น้อง
บ่เตียงคิดบ่ยากหรอกก็จะมีเงินนั่นแหละ
เอา
<laughs> แนวกินมันบ่ยากแล้วบ่จัน้
โอ ยเนาะ
อืมก็ก็มีเงินก็ย่างเข้าตลาดมันก็วืดดอกแล้วกิน
อืม โดยโดยโดย
พอจะมีเงินพุ่นแหละสำคัญ แต่แนวกินชื่อบ่เตียงคิดบ่ยากหรอก
โดย
ย่างเข้าตลาดก็หิวเอาหิวเอา
<laughs> ว้าวว้าวถึกอีกแล้วพี่น้อง
<laughs> จะว่าข่อยเว้าผิดบ่
บ่เนาะถึกแล้วตัวนี้ถึกอีพี่น้อง โอ้ย ก็พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิเอาหยังละให้สู่สู่หมู่กิน
อืม ตามกำลังเฮาแหละเนาะอืมกำลังเฮา
ตามกำลัง ก็บ่ได้ว่าเฮ็ด งานยิ่งใหญ่หยังหรอกแบบ นัดหมู่นัดกองทีมงานเฮานี่นั่งซุมแซวกันนิดหน่อยนะเนาะซุมแซวแบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็แยกย้ายกันเมื่อ
อืม ซุมแซวเนาะอ่าเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ถ้าบ่มีเงินนี่ดอกกันนี่แล้ว ชื่อบางหุ่งเมื่อ ตำ
มื้อตำบ่
อืม
โอ้พี่น้องคืออยู่เนาะ
คือ
เจ้าก็กินอยู่บ่
กินนั่นแหละกินอยู่เดี๋ยวนี้กะ <laughs> จะจะก็ช่างว่าเนาะก็กินอยู่งับๆอยู่เลย
ยันมันบ่ถึง โดยโดยโอ้
แต่หากกินเรื่อยบ่ได้เพราะว่าบ่เตียงเป็นโรคกระเพาะ
แม่นเนาะ อ่า
อ่าแบบว่า กินแล้วมันแสบท้องหั่นนะ
อื ม
โดนๆกินเทื่อน่ะได้อยู่
โดยโดย
อืม
เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นพวกของดองเนาะ
แม่นๆทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งส้มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของดองของเค็ม อืม แม่น อืม
แต่วันเกิดเจ้าข่อยก็สิอดเอาอยู่ สิซื้อยาดีกระเพาะไปนะกินกระเพาะขึ้นก็
<laughs> โดยโดย
เกิกยาลงหั่นนะ
โอ้ยเอาเอาใส่จังใดก็จังว่าค่อยว่ากันเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
ยังอีก สองสามมื้อสี่มื้อผู้ใดพี่น้องก็สิฮอด
อืม
โอ้ง่วงมาหันมาบัดนี้เบิดเลย
อ่า เจ้าก็เว้าหลายๆแหน่
เนาะกินไวอีหลีบ่เตียง
หัง
<laughs>
ข่อยเว้าอยู่ข่อยสิเว้าน้อยๆข่อยสิกินหลายๆข่อยเว้าอยู่เด้ข่อยบอกแต่เบิ่งแต่ตั้งแต่ต้นพู้นบ่ได้เว้านำไผแล้วข่อยได้กินคือกินแล้วแหละข่อยอืมอิ่มแล้วเด้พระจันทร์เด้บัดนี้
อิ่มเนาะ
อิ่มแล้ว
อิ่มคือกันแหละอิ่มอิ่มคือกัน
เจ้าก็อิ่มบ่ อ้าวคือกินน้อยกว่าข่อยคืออิ่มไวแท้
นี่หลายคือกันอยู่หลายอยู่
หลายบ่
โดย
อืม
<laughs>
โอเคเนาะพี่น้องเนาะทางเฮาก็อิ่มแล้วพี่น้องไงก็สิขอตัวเดินทาง
โดย
กินปุ๊บกินแดนพาไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
แม่น ข้าวของเต็มอยู่ย้านฝนตกห่ำ
พวกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่าข้าวของก่อนอยู่ในรถถูกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นักน่วงตะน่วงใน
<laughs>
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นแหละเต็มอยู่หลังรถผมอายุอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยจะเดินทางต่ออีกพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงกับบ่จันก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปอ่าของบ่เตียงและก็บ่จันโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้บ่เตียง และเป็นกำลังใจให้บ่เตียงและบ่จันคือเก่าพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงกับบ่จันขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ
โดย โดย สบายดีสบายดี